ก็กราบสวัสดีครับทุกคนแล้ววันนี้ก็อยู่ช่อง Clashofkuy ครับช่วงนี้ก็จะเล่นเกม Clash of Clans นะครับ วันนี้ก็อย่าลืมไปกดรับของฟรีในร้านค้านะครับผมมันแจกฟรีนะครับเป็นแร่อัปเกรดอาวุธนั่นเองนะครับและมีของฟรีอีกอย่างหนึ่งก็คือในเว็บ Super Sale Store นะครับผมก็ไปรับกันได้เลยนะครับ บางคนก็มีนะครับบางคนก็ไม่มีก็ อย่าลืมกดเข้าไป ดูว่าทุกคนได้ของรางวัลอะไรกันบ้างนะก็อย่าลืมแล้วกันนะครับผมไปเช็คดูครับผมได้มา100เพชรนะไม่รู้ว่าทุกคนจะได้หรือเปล่าและวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับคลิปนี้ก็ตีวอลอีกแล้วนะครับ ก็ใช้ลูกไฟตีเหมือนเดิมนะครับจะเก็บ3ดาวได้ไหมหรือว่า ไม่ได้ก็ไปรับชมกันเลยนะครับว่าผมจะได้หรือเปล่า ก็เหมือนคลิปเมื่อวานนะครับที่ผมลงไปเนาะก็ใช้สูตรเดิมมาแหละเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ โอ้ยตาแรกก็โล่งใจนะครับว่าเก็บไปได้3ดาวเหมือนกัน นึกว่าจะไม่ได้ละ เดี๋ยวไปรับชมตาที่2กันต่อนะครับว่าจะได้3ดาวหรือเปล่า และมาดูจังหวะนี้กันครับเรียบร้อยนะครับควีนยิงขึ้นไปข้างบนนะครับกะให้ยิงคลังน้ำม่วงนะครับแต่มันไปยิงเครื่องผลิตเครื่องจักรนะครับผมพลาดไปแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าจะ กลับมาได้3ดาวหรือเปล่านะครับไปรับชมกันเลยครับ โอ้ยโล่งใจเหมือนกันนะครับผมนึกว่าจะไม่ได้3ดาวแล้ว เกือบไปแล้วนะครับยิงธนูพลาดเนาะ ก็เก็บให้เพื่อนไปที่เรียบร้อยแล้วครับ1กับ2เนาะก็บ้านที่เหลือก็เดี๋ยวให้เพื่อนจัดการนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะเก็บดาวเต็มได้หรือเปล่าก็น่าจะได้นะครับผมดาวเต็มใครที่ยังอัปเกรดบ้าน16ไปยังบ้าน17นะครับโดยไม่ใช้คัมภีร์นะตอนนี้ป้อมอินทรี ได้หายไปแล้วนะครับผมในวอลก็ไม่มีป้อมสีป้องกันด้วยเนาะ อาจจะตีง่ายด้วยแหละ และลูกไฟที่ผมใช้ก็เลเวลแค่20เองนะครับนี่อุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมใช้เนาะ ก็หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง Clashofkuy นะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ